บ วันนี้วาวาจะข้ามทางต่างระดับ ข้ามไปได้ไหมลูก นี่ ของล่ออาจารย์กระจัดเอ้ยไปเอาเลย โอ้โห พอมีแรงจูงใจนี่ ไปเองไวเชียว ดีใจด้วย ขอปลาได้ไหม ขอปลาได้ไหมคะ ไม่ให้ด้วย <laughs> มา มา เดี๋ยวป้าลองอะไรหน่อย นี่นะ อุ้ย ไม่ให้ อื้อหือ แกล้งลูกหน่อยสิ นี่นี่นี่อ่ะ ดูนู่นจ๊บปั๊บเอ้ย ทางต่างระดับ เอาครับ อ่ะ ทางลงบ้าง โอ้ ลงนี่ง่าย แหม เรื่องเล็กๆเลย มีความสุขน่าดูนะเราอะฮะ สนุกเหรอคะเล่นกุญแจเนี่ยฮะ ว่า <laughs> อาจารย์